ทำนายฝัน ช่องต้องมนต์ ฝันเห็นจอมปลวก เป็นได้ทั้งดีและร้าย สามแบบดี หนึ่งแบบร้าย พร้อมเลขเด่น เลขนำโชค หากท่านฝันเห็นจอมปลวก สามารถแบ่งคำทำนายได้สี่แบบตามฝัน ดังนี้ หนึ่ง ฝันเห็นจอมปลวกใหญ่ขึ้นบริเวณบ้าน ทำนายฝันว่าคุณจะหมดเคราะห์ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่การงานขึ้นไปในทางที่ดี ฝันแบบที่สอง ฝันว่าปีนขึ้นไปบนจอมปลวก ทำนายว่าหากคุณรับราชการก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มีชื่อเสียง มีเกียรติยศ มีคนนับถือมากขึ้น หากท่านทำธุรกิจค้าขาย เป็นพ่อค้า กิจการที่ทำก็เจริญเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว เรื่องการเงินท่านก็จะได้ลาภก้อนใหญ่ แต่หากท่านฝันแบบที่สาม ฝันว่าเห็นจอมปลวกกลางถนนหรือนอกบ้าน ท่านจะได้รับโชคลาภจากการเดินทาง หรือมีลาภจากการเสี่ยงโชคทางไกล และแบบสุดท้ายแบบที่สี่ ฝันว่าทำลายจอมปลวก ทำนายฝันได้ว่าควรใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง โดยเฉพาะเรื่องข้าวของหรือทรัพย์สิน เนื่องจากมีเกณฑ์ที่จะเสียทรัพย์ ทรัพย์สินเสียหาย หรือสูญหายได้ และหากท่านเชื่อในโชคลาง ต้องการเสี่ยงโชค เลขเด่นก็คือ เลขแปด เลขรองก็คือ เลขเก้า เลขเด็ดเพื่อการเสี่ยงโชคก็คือ แปดแปด เก้าเก้า แปดเก้า แปดศูนย์เก้า แปดหนึ่งเก้า ขอให้ท่านจงมีโชคและลาภลอย สาธุ